โอเคก็สำหรับวันนี้นะทุกคนมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะทุกคนเป็นกิจกรรมFree Fire X กับจูจูตสุไคเซ็นนะครับทุกคนก็จะเป็นท่าเปิดตัวกลางอาณาเขตอารามสงฆ์ซ่อนมารนะครับทุกคน ก็จะมาแบบไหนแล้วก็จะหมดเท่าไหร่ครับผมไปดูพร้อมกันครับไปเข้าไปดูกันเลย โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับทุกคน สำหรับวันนี้นะทุกคนก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผมอารามส่ง กิจกรรมท่าเปิดตัวนั่นเองนะครับทุกคนก็จะเป็นทาง Free Fire X กับ จูจูตสุไคเซ็นนะครับทุกคนหรือภาษาไทยนะครับมหาเวทผนึกมารนะครับ จำชื่อไม่ขึ้นใจสักทีนะครับผมสำหรับ ไอชื่ออนิเมะเนาะก็ มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกันดีกว่านะทุกคนก็ก่อนจะไปดูนะพี่ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับทุกคนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะฝากกดติดตามหน่อยนะครับทุกคนอยากแสน sub ละนะครับทุกคนก็ยังไม่ <laughs> เพิ่งได้ 50,000 <laughs> เหลือครึ่งหนึ่งโอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะครับผมวันนี้เนาะ สำหรับกิจกรรมนะครับผมก็จะมีกิจกรรมประจำวันวันนี้นะผมก็จะเป็น ไปดูอันนี้ก่อนนะครับทุกคนสำหรับ ใครอยากเป็นพาม8นะครับผมวันนี้ก็เติมเงินเบิ้ลแต้ม2คูณ2นะทุกคน ก็เติมเงิน1เพชรจะได้2คะแนนนะครับทุกคน รับคะแนนพามสูงสุด 2,000 คะแนนนะครับก็ตามนั้นนะครับ โอเคนะครับผมใครที่อยากแบบความเป็นพาม8ก็ นะครับผมก็เติมนะครับ พาม8มันที่หรือเปล่า สำหรับวันนี้นะผมก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผมถ้าเปิดตัวกลางอาณาเขตอารามสงฆ์ซ่อนมารนะครับทุกคนกิจกรรมนี้นะผมจะมาตั้งแต่วันที่8 มกราคมถึง 13 กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับทุกคนปะกดเข้าไปดูเลยนะครับผมก็จะเป็น นี่ครับ นี่โย้ยเช่นก่อน ก็จะเป็น ภาพเปิดตัวอารามสงฆ์ซ่อนมารนะครับผมของตัวโกงนะครับผมไอสุกุนะนะครับตามนั้นนะครับ ใครที่ดูอนิเมะก็น่าจะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับผม ก็ที่พระเอกมันกินนิ้วของ สุคุนะไปน่ะนะครับ มันก็ไปอยู่ในร่างยูจิเนาะโอเคตามนั้น ไปดูเอาเองนะครับพี่ก็ดูมาหน่อยนึงอ่ะ <laughs> โอเคนะครับผมเอาออก2อันนะครับทุกคนก็นี่ฮะมานะครับผม เริ่มแรก9เพชรนะครับตอนนี้พี่มีอยู่ 19,818 เพชรนะครับผมมา จัดไปครับ9เพชรครับผม มาดูกันว่าพี่จะหมดตู้หรือเปล่านะครับทุกคน ไป โย้ยเทนไข่ โย้ยเทนไข่นะครับ โอ้ย ไปจัดไปครับทุกคน โอ้โห น้องๆหมดกันกี่เพจคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับผมหมดตู้กันหรือเปล่านะครับ ชึบชึบโอเค ไปกันต่อครับไปกันต่อ499ไปจัดไป นั่นไง โอเคครับทุกคน เฮ้ยทุกคนพี่ก็ได้มาแล้วนะทุกคนเฮ้ย ถ้าเปิดตัวนะครับผมอารามส่งซ่อนมัน เฮ้ย ออกได้ไงอ่ะทุกคน เฮ้ย น้องๆหมดกันกี่เพชรนะผมคอมเมนต์กันด้วยนะทุกคน ไม่ออกได้ไงครับ หมดตู้ <laughs> ไม่ออกได้ไง โอเคมาครับผมเดี๋ยวมาใส่กันเลยแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวขอใส่เลยนี่ครับนี่ อารามส่งซ่อนมานะครับผมก็จะมี อันนี้จะเป็นท่าของอาจารย์โกโจนะครับผมอันนี้นะ พรมแดนไร้เขตนะครับส่วนอันนี้จะเป็น อารามสงฆ์ซ่อนมารนะครับ ถ้าในอนิเมะก็จะแบบว่ากลางอาณาเขต อารามสงฆ์ซ่อนมาร นี่ อยากเทพปะ เข้าไปดูฟับนี่ เจ๊แล้วเปิดตัวแบบ ชื่อนี่ ก็เท่ทุกคน ไหนดูแฟนพี่หน่อยนะครับ นี่มีแล้วไง เย้เก้โคตรเท่ เอาเรื่องโอเคประมาณนี้นะครับทุกคนมาดูว่าหมดกี่เพชรนะครับผม17896นะครับ 1,922 เพชรครับผมประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะใครได้ กี่เพชรนะผมคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับทุกคน ประมาณนี้ครับโอเคก็ยังไงเดี๋ยวพี่ขอตัวไปก่อนละกันนะผมหมดกันนี้ไปคอมเมนต์กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ